ผมพระมหาสิทธิเชษฐ์ สรสิทธิ์ นักศึกษาวิทยาลัยชุมชน สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม Cisco IT Essentials Virtual Desktop ซึ่งเป็นโปรแกรมสาธิตการประกอบคอมพิวเตอร์ วันนี้จะมาสาธิตในหัวข้อ Learn นะครับ ก็คือการเรียนรู้ในการประกอบคอมพิวเตอร์ อันดับแรกเราก็ไป Power Supply นะครับ ติดตั้ง Power Supply ติดตั้ง ต่อไปก็ติดตั้ง Power Supply Screw นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็กดโอเค ต่อไปก็ติดตั้งเมนบอร์ดนะครับ อันดับแรกก็ติดตั้งแรมที่ 1 ครับ กดล็อก หลังจากนั้นก็ติดตั้งแรมที่ 2 ครับ ต้องหันให้ตรงครับ แล้วก็กดล็อก ต่อไปก็ติดตั้ง CPU ปิดฝาครอบนะครับ กดล็อกนะครับ ต่อไปก็หยอดซิลิโคนที่ CPU ไปก็ติดตั้ง Heatsink ครับ กดล็อกทั้ง 4 ด้าน ต่อสายไฟ กด Install Mainboard นะครับ ในการติดตั้ง Mainboard หลังจากนั้นก็ติดตั้ง Mainboard Screw นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค ต่อไปก็ติดตั้งหัวข้อ Adapter Card นะครับ อันดับแรกติดตั้ง NIC ต่อมาก็ NIC Screw นะครับ ต่อมาก็ Wireless NIC หลังจากนั้นก็ติดตั้ง Wireless NIC Screw ต่อมาก็ติดตั้ง Video Adapter นะครับ ต่อไปก็ติดตั้ง Video Adapter Screw นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค ต่อไปติดตั้งในหัวข้อ internal drive นะครับ ติดตั้ง drive อันดับแรกติดตั้ง hard disk drive นะครับ ต่อไปติดตั้ง hard disk drive screw นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค ต่อไปติดตั้ง Drive in external bar นะครับ อันดับแรกติดตั้ง optical drive ต่อมาก็ติดตั้ง optical drive screw ต่อมาก็ floppy drive นะครับ ติดตั้ง floppy drive ต่อมาก็ติดตั้ง floppy drive screw นะครับ โอเค เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ต่อไปในหัวข้อ internal cable นะครับ ติดตั้งเคเบิล อันดับแรกติดตั้ง PATA cable ครับ ต่อมา floppy cable ครับ ต่อมาติดตั้ง SATA cable ครับ หลังจากนั้นก็ต่อสายไฟ หรือสายเคเบิลให้ครบนะครับ ต่อมาสายที่2นะครับ สายที่3สายที่4นะครับ สายที่5สายที่6นะครับ สายสุดท้าย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ตั้งในหัวข้อ external cable นะครับ อันดับแรกติดตั้ง case panel นะครับ ต่อมาก็ติดตั้ง panel screw หลังจากนั้นก็ติดตั้งมอนิเตอร์นะครับ ไปติดตั้งคีย์บอร์ดนะครับ ไปติดตั้งเมาส์นะครับ ไปติดตั้ง USB ต่อไปติดตั้งอินเทอร์เน็ตครับ ไปติดตั้ง Wireless Antenna นะครับ ต่อไปติดตั้ง Power Cord นะครับ หรือสายไฟ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับโปรแกรมสาธิตการประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม